สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสารกลุ่ม Alkaloid นะคะ โดยที่เราจะมารู้จักกับสารที่ชื่อว่า 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline ค่ะ เราจะมาดูกันว่าสารนี้มีอะไรบ้างค่ะ เราจะมาดูแหล่งที่พบนะคะ 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline นะคะ พบจากพืชตระกูลซิซานทัสค่ะ หรือเรียกว่าดอกไม้ผีเสื้อนะคะ เป็นไม้ล้มลุกอยู่ในพื้นเมืองชิลีค่ะ และอาร์เจนตินา ต่อมานะคะ จึงได้พบหรือว่ามีการสกัดสาร 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline ในส่วนที่อยู่เหนือดินของดอกซิซานทัสค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูโครงสร้างของสารนี้กันค่ะ นี่คือโครงสร้างของสารนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกระบวนการ Biosynthesis นะคะ เริ่มต้นจาก L-ornithine และผ่านกระบวนการจนได้ N-methyl putrescine ค่ะ และ N-methyl pyrrolidine salt ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะได้เป็นไฮโกไลด์ค่ะ และเกิดเป็นสารประกอบ 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกระบวนการ extraction and isolation ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ คือเราจะใช้พืชแห้ง 1 กิโลกรัมค่ะ ถูกทำให้เป็นผงและสกัดอย่างต่อเนื่องด้วย N-hexane และเมทานอลค่ะ ที่อุณหภูมิห้อง ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หลังจากที่กรองสารละลายแอลกอฮอล์ถูกระเหยจนแห้ง ทำให้เหลือสารตกค้าง 146 กรัม และถูกดูดซึมใน 0.1 โมลาร์ HCl และสกัดด้วยไดเอทิลอีเทอร์ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะนำสารละลายที่ถูกทำให้เป็นเบส 10% โซเดียมไฮดรอกไซด์ถึง pH 10 แล้วสกัดด้วยไดโคลโรมีเทนนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ต่อมาตัวทำละลายอินทรีย์ถูกทำให้แห้งด้วยแอนไฮไดรด์โซเดียมซัลเฟต จากนั้นกรองและระเหยได้เป็นด่างเหนียวๆ 3 กรัม และมีสารตกค้างค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ สารสกัดถูกแยกส่วนโดย CPC คือระบบตัวทำละลายโคลโรฟอร์ม เมทานอล 5% กรดอะซิติก 5:5:3 ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ต่อมามีการหมุนถูกตั้งไว้ที่ 1,000 รอบต่อนาที และจากนั้นระยะคลื่นถูกสูบเข้าไปในคอลัมน์ในโหมดจากมากไปน้อยที่อัตราการไหล 3 มิลลิกรัมต่อนาทีค่ะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ต่อมานะคะได้เก็บเศษส่วนที่ 48 และ 49 ให้ได้ผลผลิต 21 มิลลิกรัมของสารประกอบ จึงได้มาเป็นสาร 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูขั้นตอน Acidic Hydrolysis of 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ สารประกอบ 4-hydroxyphenylpropanoylhygroline 5 มิลลิกรัม ละลายใน 0.5 โมลาร์ HCl 10 มิลลิกรัม ถูกให้ความร้อนที่ 80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หลังจากเย็นตัวลงของของผสมของปฏิกิริยาถูกทำให้เป็นเบส 0.5 โมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ pH 12 และสกัดด้วยเอทิลอะซิเตตโดยการสกัดของเหลวต่อของเหลวค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ Organic Phase ถูกทำให้แห้ง และ Hygrolide A ถูกส่งไปยังการวิเคราะห์ LCMS เพื่อยืนยันการไฮโดรไลซิสเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูขั้นตอน Characterization กันนะคะ UV Spectrum ค่ะ ข้อมูลจากการวิเคราะห์ UV Spectrum นะคะ สารนี้มี Lambda Max เท่ากับ 256 นาโนเมตรค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดู 1 H NMR นะคะ H ที่ต่ออยู่กับ N ตำแหน่งที่ 5 มีค่า Chemical Shift อยู่ที่ 2.50 H ที่ต่ออยู่กับ C ตำแหน่งที่ 7 มีค่า Chemical Shift อยู่ที่ 4.87 ต่อมานะคะ เราจะมาดู 13C NMR นะคะ C ที่ต่ออยู่กับ N ตำแหน่งที่ 5 มีค่า Chemical Shift อยู่ที่ 38.7 ต่อมา C ที่ต่ออยู่กับ C ตำแหน่งที่ 8 มีค่า Chemical Shift อยู่ที่ 172.6 ต่อมานะคะ C ที่ต่ออยู่กับหมู่ไฮดรอกซีของวงฟีนิลนะคะ ในตำแหน่งที่ 14 มีค่า Chemical Shift อยู่ที่ 155.2 ค่ะ ต่อมาเราจะมาดู Mass Spectroscopy นะคะ จากการวิเคราะห์ทาง Mass Spectroscopy แสดงให้เห็นการแตก fragment ของเบส peak ที่ 292.1912 โมลต่อประจุค่ะ ขอบคุณค่ะ